But if you close your eyes.
เอยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในมาร์ค Channel นะครับอยู่กับผมนายมาร์คนะครับและเกมที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมนี่คือเกม outlast นะครับผมนะมาต่อกันเลยนะผมสำหรับ part นี้นะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เลิกอัดแต่อย่างใดนะครับผมแค่แบ่งเป็น part เท่านั้นเองนะอย่างที่บอกไปนะครับผม part ที่แล้วว่าผมจะแบ่งเป็น part นะเพราะว่าผมยังอัดไว้อยู่นะครับผมตอนนี้นะตื่นแล้วนะครับผมโอเคไป มากูไปต่อเลยแล้วกัน นะผมเดี๋ยวเราย้อนความนิดนึงนะ part ที่แล้วนี่บาทหลวงโดนเผาไปแล้วนะครับผมแต่ part นี้เราต้องไปไหนต่อเราก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนี่แหละ อ้าว เอ้า พากูกลับมาชั้นหนึ่งทำไมล่ะเนี่ย อ้าวแล้วกูออกไม่ได้ด้วย อุ้ย มันจะพากูไปไหนเนี่ย คิดถูกคิดผิดที่นั่งอัดต่อเนี่ย <laughs> โอ้โหโอ้โหลึกด้วย ไม่ธรรมดาแล้ว โอ้ shit New object find another way out โอเคกูต้องไปหาทางออกจากที่นี่ใช่ไหม นี่พามาห้องใต้ดินเฉยเลยเนี่ย โอ้ ไปได้ความเร็วแสงนะ มาส่งกูมาส่งช้า โอ้โห โอ้โหจ้าเลยโอเคเหมือนเป็นห้องเหมืองอะไรสักอย่างนะ มีความอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอเคมีความขาว อมชมพูถุยไม่ใช่ โอเคไป อู้แต่น่าจะเย็นน่าดูแล้วนะห้องเนี้ย <laughs> เหมือนน้ำแข็งอะโอเค โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เหมือนคนละเรื่องกับข้างบนแหละข้างบนนี่คือแบบ แม่งโรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลจิตเวชอะ แล้วลงมาข้างล่างแล้วแบบ ก็ยังจะมีคนตายให้ดูนะ โอ้โหแบตและแบตเตอรี่ทำไมต้องมาอยู่กับอะไรแบบนี้ด้วยวะ คุณคิดยังไงกับการมีศพทุกๆที่ครับฮะคุณรปภ. ผมก็คิดว่าผมก็ตายหาไปแล้วนะครับยังจะมาถ่ายกูอีก อะไรวะนะเอาปลดล็อก achievement แล้วนะ โอเค คำเตือนนะผมสำหรับ การที่ดูวิดีโอนี้นะผมมีฉากที่18บวกแล้วผมทั้งตับไตไส้พุงแล้วก็เลือดระเบิดกันเลยทีเดียวนะถ้าเด็กๆดูอยู่ก็ให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะครับผม นะเหมือนกูจะเตือนช้าไปโอเคไปกู saving อีกแล้วมีประเด็นอีกแล้วท่า โอ้ภาพมันเบลออีกแล้ว กูไม่อยากเล่นมุกนี้แล้วอะแต่ขออีกสักหน่อยเถอะภาพมันเบลอเลยเธอไม่ชัดเจน <laughs> โอเคกูระเบื่อมุกตัวเองจริงกะจะเล่นให้จบเลยกะจะเล่นมุกนี้ให้จบเกมนี้เลยนะ เกมนี้มันต้องมีมุกนี้ทุก part นะผม น้ำลายไหล จากง่วงกูไม่ง่วงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเอาเดี๋ยวเดินมากูไม่ได้สำรวจอะไรเลยนี่หว่าใครได้พูด โอเคน่าจะไม่มีอะไรนะทางตรงเมื่อกี้กูปิดไปก่อน โอเค โอ้โห ผมว่าข้างล่างแม่งหนักกว่าข้างบนอีก เพราะว่าข้างบนแบบสีแม่งกลมกลืนไง แล้วอยู่ข้างล่างแม่งห้องเป็นสีขาวอะนะ แล้วเลือดแม่งเด่น คลิปนี้กูจะติดอันนี้ไหมเนี่ย โอเค ไป มันได้หรือเปล่า โอ้โห โอเค มีแฟมนะ เฮ้ย ลองขออ่านสัก part เถอะ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยอ่านเลย โอเค document โอ้โห เปลี่ยนใจแล้ว <coughs> แม่งเยอะเกินไม่รู้อันไหน โอเค นะ อย่างที่บอกนะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษไง ไม่งั้นผมจะสามารถอ่านเนื้อเรื่องได้เลย แต่คือแบบ <coughs> นี่ก็เป็นข้อเสียของผมนะ มีดีแค่ gameplay นะผม ภาษาอังกฤษไม่เอาไหน <laughs> ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องขออภัยนะ โอเค ถึงอย่างนั้นช่องผมมันก็ไม่ค่อยดังอยู่แล้วไง คนก็ไม่ค่อยจะมาดูกันด้วย <laughs> ดราม่าทำไมวะเนี่ย โอเค ไปต่อ ไร้สาระนะ ถึงช่องผมจะไม่มีคนดูแต่ผมก็จะไม่หยุดทำนะครับผม เพราะว่าเป็นงานอดิเรกของผมนะ มันว่างนะฮะ ผมไม่รู้จะทำอะไร เฮ้ย ทางออก ข้างนอกเช้าแล้วเหรอ โอ้โห แหลมเลย ข้างนอกเช้าแล้ว เฮ้ย อ้าวโห เอาก็ต้องไปทางนี้เหรอ เอ้า ก็ไม่มีอะไรนี่ มันห้องเก็บหลอดทดลองอะไรมากกว่านะ มีสูตรคณิตศาสตร์ด้วย เอ้า ถ่ายสูตรไว้เหรอ Find another this way โอ้โห จะเข้ามาดูทำไมมันรู้ว่าเข้ามาดูแล้วไม่มีอะไรวะเนี่ย โอเคไป นะ อย่างที่บอกนะผมก็จะอัด cast เกมไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วผมถึงจะไม่ค่อยมีคนดู ผมก็จะไม่เลิกทำนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นงานอดิเรกของผมนะ ซาวแม่งเริ่มมาแล้วก็ต้องมีตัวอะไรมาแน่เลย เออ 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 เฮ้ย ต้องมีฐานบ้างแหละ ไม่มี พังมาจากข้างบนนะ พังแล้วก็ลงมาทับคน แล้วคนก็ตัวระเบิด อือหือ ซาวแม่งน่ากลัววะ ซาวมันแบบปุ๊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 บ เอ๊ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอตัวอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว มันต้องมีทางแอบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตามมาถึงนี่เลยเหรอ ตามไปปะเนี่ย เฮ้ย ออกได้เหรออ่ะออกได้ ว่าไงหมูน้อย หมูน้อย อ้าว อ้าว เอาเลยครับผม เอาละครับ ฝ่ายน้ำเงินทุ่มฝ่ายแดงติดกำแพงแล้วครับผม จังหวะนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห คอมโบครับผม คอมโบเลยนะครับผม shit คือผมต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไม่นะพี่เบิ้ม จากพี่เบิ้มตัวปักเอก เหลือแค่นี้ เหลือแค่ไส้ โอ้โห <sighs> โอเค หวังว่าพี่คิดเราจะไปเกิดในที่ดีๆนะครับผม โอเค โอเค น่าจะไปทางนี้ปะวะ เฮ้ย เหมือนมีเสียงคนแหละ เฮ้ย ใครอะ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉัน support อะไรความตาย ไม่ ไม่ อะไรวะ อะไร ออเดอร์ซิน ปีศาจเหรอ แต่ว่า กูอ่านไปก่อน โห หน้าหมอก็ นี่ไม่ใช่หมอ น่าจะเป็นประธานบริษัทปะเนี่ย He take care. Do you know what this อะไรวะ เนี่ยบางทีอ่านออกแต่แปลไม่ได้ <laughs> ให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมผมแล้วกัน ใครเก่งภาษาอังกฤษก็อ่านเอานะครับ Mark off อ๋อ จะเดินไปตรงนู้นทำไมเนี่ย ไซโคโรคจิตปะ อือฮึ แล้วยังไงครับคุณหมอ คือผมต้องดูหมอจนจบปะเนี่ย โอ้นี่ใส่ท่อที่คอด้วยเหรอ ประตูก็ปิดอ่ะ น่าจะบังคับดูจริงๆแหละนะผู้ชมเว้ย Turn off life support ไม่ใช่แค่หนึ่ง ออกจากอะไรวะ เขามีชีวิตและเขาจะฆ่าทุกอย่าง โอเค Object File Billy โอเค Saving แล้ว เรียบร้อย เปิดแล้วนะ 1944 ทำไมวะ โอเค ปล่อยหมอพูดไปแล้วกัน ผมก็ฟังไม่ออก อ้าว ปิดแล้วหมอซีรีจะเข้าไปดูแล้วสินะ เฮ้ย อ้าว saving แล้ว โอเค ผมมาถูกอยู่นะครับ มันให้ผมไปทำอะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห กูก็ถ่ายอะไรแบบนี้เนาะ โอ้แต่ห้องโล่งมาก ห้องโล่งไปปะเนี่ย บางทีฉากโล่งเกินไปผมก็กลัวนะ กลัวจะมีอะไร อ๋อ ไม่มี โอเค กูมาทางนี้ก่อนแล้วกัน ห้อง B ก็ไม่มีอะไร เคยมายังวะ ไม่รู้นะ โอ้โห เฮ้ย มาแล้วเหรอ แล้วผมมีทางแอบจากมันไหมอะ เฮีย มึงไม่ได้มาช่วยกูแน่ๆ เฮ้ย จูกับผีเหรอ กู มันทะลุกำแพงได้เมื่อกี้ เดี๋ยว เปิดปะ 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 ไม่เปิด เฮ้ย โอ้โห โดนอัดหน้าเมื่อกี้ ผมขอโทษ ขอโทษ อ่ะ ลองดูดิ ก็มาดิครับ โอเค มึงเข้ามากูออก โอเค จุกดิ จุกไปหนึ่งที โอเค มาแบบคอมโบ โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย กูวิ่งมั่วแล้วแม่ง กูตรงอย่างเดียวแล้ว เฮ้ย อันนี้ช่องแคบ ช่องแคบเหรอ โอเค เข้าได้ มันต้องอย่างนั้น อย่าดักหน้ากู โอ๊ย มันอยู่ข้างหลังกูแล้ว ใจเย็น โอเค มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอเค ซาวด์แทร็กหายแล้ว แต่มันยังอยู่แน่ๆ แต่มันยังอยู่แน่ๆ เร็วๆ มึงมาอบความสะอาดเลยตอนนี้ โอเค โอเค saving โอ้ มา ต่อ อันนี้พังนะ ไปไม่ได้ โอเค โห เมื่อกี้กูวิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะ มันบีบให้วิ่งตรงไง นะ ดีนะไหวพริบดี <laughs> ขี้โม้ชิบหายเลยเนี่ย อ้าว แสดงว่าแฟ้มนี่สำคัญนะฮะ แต่กูก็ไม่รู้อยู่ดี ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหน อ่ะ กูปิดไว้ให้ เหมือนว่าเราปิดประตูไว้แล้วมันจะดีเลย ก็คือแม่งจะมุดจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วเลยสามารถจุกได้นะ โอเค ไป ผมก็มีวิธี อ้าว อ๋อ อ้าว โอ้ โอ้โห เซฟวิ่งแล้ว คืออะไรวะ โอ้โห ลูกบอลอวกาศอะไรสักอย่างนะ เกมนี้มี อุ๊ย ใครวะน่ะ เอ้ย อ้าว save เออลืมไปเรามันต้องอัดวิดีโอด้วยนี่หว่า มันจะมีเบาะแสกับวิดีโอของเรานี่แหละนะ เพราะว่าเรารอดไปได้แล้วก็จะเอาวิดีโอให้ตำรวจดูนะครับ <laughs> กูจะรอดไปใช่ไหม คือกูจะไม่ตายใช่ไหม ต้องรอดแหละ จังหวะเนี้ย Turn off while the life support regulator อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ย กูเลยรู้สึกแย่กับการอ่านภาษาอังกฤษของตัวเองจริงๆ ก็คือผมต้องไปปิดระบบไอ้เนี่ยแน่นอนนะฮะ โอเค จะว่าไปมันใครวะนะ โอ้โห สุดยอดนะ อาจจะไม่หมดนะครับ โอเค วิญญาณแบกิวเข้าสิง แล้วตอนนี้ ผมอยู่ที่โรงพยาบาล เมาเมสเซจ ที่นี่คือห้องใต้ดินรับสุดยอดนะครับ ตะกี้นี่คุยกับหมอแล้ว ผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เพราะเขาไม่ได้พูดภาษาไทย แต่ตอนนี้ผมได้มาเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ภารกิจของผมในตอนนี้ก็คือ จะต้องปิดระบบเจ้านี่ พอปิดเสร็จปุ๊บ ผมก็จะจบเกมนี้ได้อย่างแน่นอน <laughs> โอเคไป นะ มาถึงจุดจบแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินมาทำไมวะเนี่ย สำรวจกันดิ เฮ้ยเนี่ย อ้าว คนไข้ในนี้ก็มีเหรอ ว่าไง ยังบอย โอ้ ไม่ยังแหละกูว่า อันนี้น่าจะพลาดนะ แล้วตัวระเบิดนะ คิดว่า อ๋อ กูก็โรคจิตเหมือนกันนี่หว่า เห็นไปข้างบนนี้ต้องมีประเด็นอย่างแน่นอน เฮ้ย เสียงเหมือนแม่งมาว่ะ ไอตัวเมื่อกี้เหมือนมันจะฆ่าคิดวอลเกอร์ใช่ไหม นึกว่าจะช่วยเราแต่แบบซาวแท็กแม่งบีบว่าแม่งมาฆ่าผมมากกว่า โอเค กูไปไม่ได้แล้ว แต่กูต้องไปปิดระบบที่ไหนไม่ทราบ แล้วผมเข้าใจไปเองว่าผมต้องปิดระบบ แต่ก็อ่านว่า turn แปลว่าปิดไม่ใช่เหรอ turn off ใช่ไหม เดี๋ยวดู object ก่อนได้อ่านผิด โอเคเนี่ยเห็นไหมต้องไม่ปิดนะ แต่กูต้องไปทางไหนนั่นแหละประเด็น เฮ้ย มีแน่ๆ โอเค ไป เกมยังไม่จบเราต้องไปต่อให้สุดนะ คิดถูกกี่พีที่อัดต่อวะเนี่ย นะ จะพัก part ก็ไม่ทันแล้วนะผม เพราะมันก็จะจบแล้วแหละ คิดว่า โอเคไหม ศพเต็มไปหมดเลยนะ อัดไว้อะ อันนี้อะไรวะเนี่ย มันเป็นเจลอะไรสักอย่าง พูดถึงภาษาอังกฤษตอนเรียนผมก็โอเคนะ ผมก็สามารถเรียนได้สอบผ่านได้นะ ก็ไม่ได้ถึงกับเก่งมาก แต่ก็พอแถไปได้อะ แต่คือแบบบางทีเราเจอคำศัพท์อะไรยากๆ เราก็ นี่คือเสียงอะไรวะ โอเคมา กูไม่พูดแล้ว ต่อ Do not turn the valve on อย่าปิดวาล์วเหรอ เอ้ย อย่าเปิดวาล์วหรืออย่าปิดวาล์วปะ Q off โอเคไป เฮ้ย โอเคไป อ้าวเข้ามาได้เฉย ไหนอะ ไหนอะ เอ้าอยู่ข้างโอ้โห <coughs> โอ้โห free running นี่มันสุดยอดไปเลยจอน <laughs> วิ่งดิมึง ไหนอะตามอยู่ปะ ผมว่ามันน่าจะตามอยู่แหละโอเค อ๋อไม่เห็นแล้วโอเค มาปิดประตูเพื่อยื้อเวลาไว้ มึงตามกูช้าแน่นอนกูไปแล้ว ไปแล้วโตเกียวดิตีตืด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 เพลงเอามาใส่ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มา โอเคเป้าหมายต่อไปคือกูต้องปิดเครื่องหอยนี่ นู่นบนนู้นอย่างแน่นอน โอเคไป ตืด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 มันยังตามอยู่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 มันยังตามผมอยู่ ซ้ายขวาเอาโอเคตั้งตันไป ไปไปวิ่ง โอเคเอาซาวแท็กเอาซาวแท็กยังอยู่หนักกว่าเก่าอีกโอ้โหแม่งซาวแท็กแม่งรุ่นกว่าเก่าอีกเอาทางไหนอะ โอเคทางนี้ อย่าโลกมาอย่าโลกไปวิ่งอย่างเดียวเออกูอัดบ้างก็ได้กูอัดบ้างก็ได้ <laughs> ตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีสิ่งมีชีวิต ที่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ตัวสีดำๆวาร์ปไปมาได้ แล้วตอนนี้มันกำลังมาฆ่าผม <laughs> กูไปแล้วมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยเฮ้ยมึงสูงไปปะเนี่ย โอ้กูเพลียแล้วเนี่ยมึงโอ้ยสูงเกินโอเค เซฟวิ่งแล้ว โอเคมา อ้าว เอาเช็ดอ่ะโอ้โอ้โอ้ยอย่ากูจะไปทางนู้นมึงจะมาบังกูทำไมเนี่ยอ้าว อ้าวผมโดนเขาแล้วว่ะท่านผู้ชม สุดท้ายกูต้องมาโดนมึงหักคอตายเดี๋ยวมากูก็โดนแล้วโอเคมา ผมต้องมาทางนี้โอเคเมื่อกี้กูไปผิดทาง เอา โอเคมามึงข้ามมาได้เปล่า ไหนวะ ไหนอะ เอาเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมต้องไปทางไหนวะ ผมต้องโดดไปนู่นแล้วกระโดดเกาะขึ้นไปข้างบนเปล่าวะไม่แน่วะเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคไหม เอาไม่อยากให้กูไปขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูโดนอีกแล้ว เห็นตูดกูเห็นตูด เอื้อ คือผมขึ้นมาสูงหลายชั้นเพื่อมาโดนมันหักคอสองรอบเลยนะ เดี๋ยวนะก็เมื่อกี้มันตันนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เห็นนะเอ้าซาวแท็กแม่งมาอีกแล้ว มันดักรอมันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ อ้าวฝั่งกูก็มีเหรอ อ้าว โอ้ กูเริ่มไม่กลัวมึงแล้วกูเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ยตอนนี้นะ โอเค อ้าวโอ้โหมีทางนี้เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมไม่เห็นทางนี้ได้ไงวะท่านผู้ชมเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เปิด Open door โอ้ fuck Open the door <laughs> เปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมีแบตเตอรี่โอ้โหมันใช่เวลาไหมมาร์คแม่งมาแล้วมันอยู่หลังมึงเนี่ย โอ้ โอเค โอเค เอ้ยเอ้ยอ้าว โอเค <coughs> เสร็จ เรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวร้องสิมึงร้องไปเด้โอเคอ่ะกูเอา โดดลงไม่ได้เหรอ ใกล้ๆนะเนี่ย โอ้ ปิดระบบมันได้แล้วนะ คือผมว่าไอ้ผีนี่ก็คือไอ้คนที่อยู่ในตู้นั่นแหละนะ อ๋อจำได้แล้วมันชื่อวอลไรเดอร์นะไอ้ตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมกลับไปหามัน กลับไปที่ห้องอันนี้นะ โอ้ เป็นอะไรที่สุด ยังอยู่เหรอเฮ้ยกูปิดระบบมึงไปแล้วเอ้า เฮ้ย โอ้โหเห็นหน้าอย่างชัด มีการโยนแล้วก็รับกูไว้อีกรอบเนี่ยนะ โอ้ ขากู มึงยังตามกูอยู่ใช่ไหม โอเคกูวิ่งแล้วโอ้โหลงมาขนาดนี้ยังวิ่งต่อได้นะ เอา อยู่หลังกูชัวร์ อยู่หลังกูแน่ๆโอเคไปนู่นมันต้องอยู่ข้างล่างแหละ โอเคไป ไหนวะกูต้องปิดตรงไหนเนี่ย นี่ปะยังมีแฟนไม่กุยเหรอ โอเคสแกนเรียบร้อย นี่ไง อัดไว้เลย นี่แหละครับผมเฮ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้ โอ้ เช็ด ขอกูอัดก่อนได้ไหมก่อนกูจะ ไม่มึงเป็นนักข่าวที่สุดยอดว่ะมึงจะตายเหรอ เฮ้ย โอ้สูงมาก โอ้ย โอ้ทำอะไรกูเนี่ย มึงจะทำอะไรกู อ้าว โอ้ ไม่ชีวิตมึงอับแปดมาก เหมือนไอตัวอะไรวะวอลไรเดอร์มันเข้ามาในตัวเราเมื่อกี้ คือมึงหาภาชนะใหม่ใช่ไหม ก็คือร่างหลักมึงตายอ่ะมึงก็เลยมาสิงกูใช่ไหม โอ้แล้วกูจะกลับไปหาลูกเมียกูยังไงเนี่ย get out โอเคไปทางออกทางออกอยู่ไหน โอ้ นู่นปะ โอ้ อ่ะกูถ่ายไว้ก่อนแล้วกัน โอเค บันทึกไว้หมด โอ้ ขาชาหมดเลยกู นั่งจนชากเลยทีเดียวนะ โอ้ชิต โอ้ ทางออก this way motherfucker อัดไว้หมดความทรงจำแย่ๆเอาเดี๋ยว ไปส่งกูหน่อยไหม <laughs> ส่งแขกหน่อยได้ไหม โอเค โอเค อ้าว ไม่ใช่ทางนี้ แล้วกูมาทำไมเนี่ย Life support มึงหลอกกู <laughs> มึง support ชีวิตกูก่อนตอนเนี้ย โอ้ ไปทางออกเหรอ ผมต้องกลับไปทางไหนวะท่านผู้ชม แต่ตรงนั้นไม่น่าใช่ โอ้ นู่นไปเอานู่นไงส่องวาบวาบวาบอยู่ เอาจริงนะผมว่าถ้าในชีวิตจริงแล้วแบบมีนักข่าวแบบ My Upsher นี่แม่งสุดจริง โอ้เวียนหัวเวียนหัว โอ้ โอ้ ฉันจะกลับบ้าน ฉันจะกลับบ้านมากินแกงพะแนงของเมียฉัน เจ็บท้อง ไส้ติ่งมาเนี่ย เจ็บไส้ติ่งเหี้ยน้ำลายไหลโอเคเอาเฮ้ยมันอยู่ในตัวกูลืมไปมันก็อยู่ในตัวเราอยู่แล้วนี่มา กูมาถูกทางแล้วแหละถ้าจะขนาดเนี้ย ที่เดินเมื่อกี้ข้างล่างสองรอบไม่เซ เจอทางออกนี่ปวดขาเลยนะไม้ โอ้โห ฉันจะกลับบ้านไปกินแกงพะแนงของเมียฉัน แต่ตอนนี้ ผมก็ได้กำจัดวอลไรเดอร์ไปแล้ว แต่ที่ร้ายก็คือมันอยู่ในตัวผม ความมันร้ายก็คือ <laughs> เจ้ามันออกมาอย่างไง อันนี้แค่ทางออก ไปไว้ ถ่ายไว้ โอ้ย มันยังอยู่ในตัวเรา ชีวิตมันต้องสู้อะไหม ชีวิตมันต้องสู้ โอ้ประตูอยู่ใกล้ๆเท่านั้นเองอะ มึงลุกขึ้นยืนและไปเปิดประตูจะได้กลับบ้าน เอ้า อย่ายิง อย่านะ แม่ง กูว่าแล้ว จัดมา เขาเป็นแค่ host อ้าว กูเป็นภาชนะ ตาย ตายกันได้หมด ปลดล็อกแล้ว โอเค โอเคนะผมเราก็จบกันไปแล้วนะผมกับเกม Outlast ภาคแรกนะ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะผมที่ติดตามมาตั้งแต่ part แรกนะผมขอบคุณน้องๆที่มาติดตามตลอดแล้วก็ขอบคุณพี่โบนะครับผมที่มาดูผมทุกๆ part นะขอบคุณจริงๆนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับผม FC 999 รูมนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม ตอนนี้โปรเจกต์หน้าผมยังไม่รู้นะผมว่าผมจะ cast เกมอะไรนะผมเพราะว่าคิดว่าผมอัด Outlast นี่ก็คือผมอัดไว้ยาวนะแล้วค่อยมาตัดต่อทีเดียวนะผมจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอะไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมคือผมหายไปเป็นเฮียแมงสาบมาจากไหนเนี่ยออกไปเฮ้ย แมงสาบแม่งเข้าไปในแป้นพิมพ์ผมแล้ว ใช่ไหมก็จบโปรเจกต์ Outlast ไปแล้วผมก็อาจจะพักยาวๆเลยนะผมก็เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้นะผมว่าผมจะทำโปรเจกต์อะไรเป็นเกมต่อไปนะผมแต่ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมติดตามผมไปก่อนนะครับผมก็ไปดูคลิปเก่านะครับผม นะถึงช่องผมจะไม่ค่อยดังก็ไปปั่นวิวให้ผมหน่อยนะผมฝากถึงร้านมาด้วยนะผมมึงเปิดคลิปให้แม่ดูบ้างนะ กูทำกูก็เหนื่อย <laughs> ไปดูคลิปผมบ้างนะผมไปกดไลค์ให้กูด้วยนะ ก็สุดท้ายนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ